กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวก้อย บรรยากาศสีค่ำๆ มืดๆ เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่าย 2 แล้วเนาะ ยังบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำพี่น้อง ตอนนี้มื้อนี้เป็นมื้อวันดีของสาวก้อยบ่ มื้อนี้ก็มีข่าวดีเนาะพี่น้อง พ่อคุณน้องออยหรือว่าพ่อของสาวก้อยแท้ๆ เนาะ เพิ่นได้มาหาน้องออยเนาะ หรือว่ามาหาลูกสาวเนาะพี่น้อง ตอนนี้สาวก้อยก็ดีใจหลายเนาะ ตอนนี้พ่อน้องออยก็คั่วเป็ดหรือว่า
พ่อตัวเองก็นำมา
ย่างเป็ดเนาะพี่น้อง ตอนนี้พ่อน้องออยกับพ่อคุณหั่นแหละเนาะ พ่อใหญ่หั่นแหละ ได้นำมาหาสาวก้อยเนาะพี่น้อง ได้ยินข่าวเห็นข่าวว่าลูกถามหาเนาะ พ่อก็เลยนำมาเนาะพี่น้อง ตอนนี้
เองก็มา
พ่อปู่ก็มาเนาะ พ่อคุณก็มา มื้อนี้ดีใจหลายเนาะพี่น้อง ตอนนี้พ่อน้องออยก็คั่วเป็ด ให้เบิ่งหน่อยพ่อน้องออย ใกล้สิแล้วแหละ กำลังเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิพาลงไปเบิ่งไปชมพ่อสาวก้อยเนาะพี่น้อง โตจริงหน้าเพิ่นสิเป็นอะไรเนาะพี่น้อง สาวก้อยดีใจหลายเนาะพี่น้อง ตอนนี้พ่อคุณก็มาเนาะ บรรยากาศก็สีฝนตกครึมๆ มาแหละเนาะ พ่อใหญ่ก็มาช่วยเนาะพี่น้อง ตอนนี้ยังบ่ได้สังกะสีเนาะ เพราะว่ายังบ่ทันได้มีเงินซื้อเนาะ เฮาก็สิมาใส่ขื่อใส่คางใส่หยังประกอบเรียบร้อยซะก่อนเนาะ นั่นก็ปู่สาวก้อยพี่น้อง นี่ก็เป็นพ่อแท้ๆ ของสาวก้อยเนาะพี่น้อง หลังจากที่ว่าพ่อไปกรุงเทพฯ หรือว่าติดคุกเนาะ ก็ได้มาพบมาพ้อกันแล้วพี่น้อง มื้อนี้สาวก้อยก็ดีใจหลาย ฝากมาเป็นกำลังใจในเด้อ มื้อนี้เฮาก็มีข่าวดีเนาะพี่น้อง พ่อสบายดีกล้องแน่ แน่มา <laughs> พ่อสาวก้อยกินมักสีดาเนาะพี่น้อง นั่นก็เป็นพ่อใหญ่เนาะ เพิ่นมาหาซอย เพิ่นมาหาแมงขอกแมงคามหั้นแหละ เพิ่นก็กายมา เพิ่นเห็นเพิ่นก็ซอยพี่น้องเอ้ย ดีใจหลายเนาะ โอ้ นั่นก็สิเป็นพ่อของสาวเข่งล่าสาวลาวเนาะพี่น้อง นี่เป็นพ่อคุณน้องออย พ่อของพ่อน้องออยเนาะ เพิ่นก็ได้ขึ้นมาเฮ็ดสู่ต่ออีกแล้วพี่น้อง <laughs> พอได้กินกาแฟ พ่อสาวก้อยก็บ่ได้แบบสิอยู่ในบ้านในเฮือนดอกพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเป็นหากินเช้าค่ำเนาะ ได้ก็ได้กิน บ่ได้แล้วก็บ่ได้กิน จักอันใดกินกาแฟเนาะพี่น้อง ยาสูบเพิ่นก็หากินตามลำพัง ส่วนสาวก้อยก็บ่มีเงินให้เนาะ สาวก้อยก็หาสู้ชีวิต ก็บ่ได้แม่นว่าสิถิ่มพ่อดอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาก็สิไปถ่ายบรรยากาศกินข้าวร่วมกันเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวก้อยดีใจหลาย ยังบ่ได้มีลูกมีเมียเนาะ หลังจากที่ว่าปะห่างกับแม่ของสาวก้อยตั้งแต่สาวก้อยยังน้อยเนาะ ก็ยังบ่ได้เอาลูกเอาเมียเลย โอ้ สามสี่คนเพิ่นมาเบิ่งเนาะ บ่แม่น <laughs> นี่ก็เพิ่นมาซอย หากันเนาะ มันสูงโพดเนาะพี่น้อง ตอนนี้พ่อลุงเพิ่นก็สิขุดลงเนาะ
เอาสุดนี่บ่
เออ เอาสุดเลยเพิ่นว่า แม่ใหญ่ เอาสุดเลยบ่แม่ใหญ่ มันจั่งบ่พาเนาะ เอาสุดโลด มันจั่งบ่พา
สุดเลยโลด สุดแล้วนี่ ซ่ำนี้แล้วนี่
สุดแล้วยังจั่งบ่พาเขาเนาะ
โอ้ย ขีดเขาก็พอดีอยู่
แทกเอา แทกเอา เพิ่นก็ขุดลงเรื่อยๆ เนาะ ได้จักพันพ่อใหญ่ขายแมงขามค่ะ อะโกย พอได้ซื้อกาแฟเนาะพ่อใหญ่ <laughs> พอได้ซื้อกาแฟยาสูบพี่น้องเอ้ย ตามภาษาผู้เฒ่าคนบ้านเฮาเนาะ ดึกเอาเพื่อสิได้เพิ่นก็ได้
อันนี้ 3 เมตร
พอน้องอ้อยก็อยู่เฮ็ดกินเนาะ ฝนกะผู้ บรรยากาศสีครึมๆ พี่น้อง บ่จักว่าฝนสิตกเนาะ ตกแล้วกว่า พอได้ปลาลงตอนเนาะพี่น้อง
ชุดนี่นะ
เดี๋ยวก็จะไปเบิ่งไปชมพี่น้อง ไปขุดลงอีกเนาะ ฝนสิตกบ่
สังกะสีจักฟุต
สังกะสีจักฟุต เอาแทกเอา แล้วสิเอาจักฟุตแม่ใหญ่
จักเมตร จักเมตร หาจักเมตร
3 เมตร 3 เมตร
3 เมตร ฟุตมันมีบ่เนี่ยฮะ จักฟุต
จะฟุต เอาฟุตมาเลย
เอาสุดเลยโลดครับ
เอาสุดพ่อใหญ่ แทกแล้ว เออ จักฟุต
3 เมตร
บ่ ฟุต ฟุต ฟุตมันเบิ่งหา
นี่คือฟุตอ่ะ ว่าเมตร แต่ละเมตรอ่ะ
ได้บ่ 12 ฟุต
อันนี้
ข่อยกาเบิ่ง ข่อยบ่ได้เรียนยาก ข่อยตวงใส่เลย มัน 40 ฟุตมาโลด
10 ฟุต บรรยากาศสีครึมๆ เนาะพี่น้อง ฝนสิตกๆ ปุ๊บ ว้า ลมแฮงอีหลีเนาะ
10 ฟุต
แม่ใหญ่ก็ไปนำมา
10 ฟุต แต่ 10 ฟุตได้เจียนได้ ฮะ เจียนพร้อมแล้ว
จักว่ากันยังพี่น้องเอ้ย พูดเป็นผิดจักก็ยังบ่ฮู้เรื่องดอกเนาะ แบบเพิ่นว่าสังกะสีไว้หั่นน่ะ เจ๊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  น้องออยวะ ตอนนี้ยายเพิ่นก็ขึ้นมาแต่นำงัวเนาะพี่น้อง เมื่อย ลุกแต่ไข้แต่ก็ได้ ตอนนี้เฮาสาวก้อยก็บ่ได้ลงพี่น้อง เพราะว่ามันฝนตกเนาะ ยากลูกเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮากะใกล้แล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นกะขุดลงขุดลงแล้วเนาะ ขุดลงมันสีต่ำๆ นะได้พี่น้องบาดนี้ ตอนขุดสาวก้อยก็ บ่ได้ถ่ายเนี่ยเนาะเพราะว่าไปเอางัวกับแม่ใหญ่เนาะ ใกล้สิแล้วเลยได้พี่น้องใกล้สิเสร็จสิ้นเลย น้องจ้าตื่นแต่นอนเป็นเฉลยฉลาดพี่น้องเอา เอา เอาแล้ว เป็นจังหลึงจังหลังเลยพี่น้องว่าเอ้า น้องจ้าตื่นแต่นอนยังไม่ได้เมื่อ เจียวเฮาก็เสร็จสิ้นแล้วเฮาก็สิเฮ็ด กินต้มเป็ดเนาะพี่น้องไปเบิ่งต้มเป็ดพ่อน้องอ้อยต้มเป็ด สาวก้อยกับบ่ฮู้เนาะว่าสิพ่อสิมาหรือว่าไผสิมาเนาะ กระดังไผ หม้อน่ะก็สิเป็นต้มเป็ดเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปเบิ่งไปชมตอนกินข้าวเนาะพี่น้อง
ว่าเป็ดจะตายเบิดละบัด
ตอนนี้ก็เฮ็ดกินเนาะพี่น้องแล้วเรียบร้อย กินข้าวบ่แม่ใหญ่แซ่บบ่
มาเด้อกินข้าวเด้อ
กินต้มเป็ด
กินข้าวเที่ยง
กินข้าวเที่ยงค่ะเป็นข้าวแลงพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ก็เนาะเป็นพาของพ่อคุณหรือว่าพ่อเฒ่าเนาะ ต้มเป็ดพี่น้อง
พ่อจะก้อย
ปูนพ่อสะก้อยยังไม่ได้เข้ามา นี่ก็พ่อคุณ
โอ้ยย่างพวกเจียวนี่เลย
<laughs>
ย่างน้ำเพิ่นผู้เมานี่
แล้วก็เป็นพ่อของสาวก้อยเนาะ
พักเป็นพักกับบ่มี
แล้วก็ได้มากินข้าวห่วมลูกพี่น้องมื้อนี้
กระทิน รับทราบ จ้า
คนกินข้าว
<laughs> พอคุณเกี้ยงล้างมือ
โอ้ย
นี่ขึ้นมาเลย <laughs> คนดี คนเด่นนะกิน
กินน้ำกูคือเกลี้ยง
อะไร
เฮ้ย
พี่ข้าวพี่ ปลาข้าวมันน้อยเนาะคน
เที่ยงนึง
เกี้ยงกับเกี้ยงนึง
จานเกลี้ยงตายแล้ว
จานเกี้ยง
กินข้าวนำกันพี่น้อง
คนนี้
ห้องไรเถื่อเราให้ได้พ่อ
ห้องมัน
หรือแซ่ต่อก็ได้ต่อให้กันได้
ยังคลองลง
กินต้มเป็ดเนาะ
โอ้บ่กินแห้งลงเลย
เบิ่งเด้อข้าวคนอายบ่
ทางนี้ก็ยังนึ่งข้าวอยู่พี่น้องย่านข้าวบ่พอกิน กะว่าได้มี แบบนั่นดอกนี่ยังขึ้นอายตวดตวดตวดอยู่เนาะ
โยมมันมาจากคนแล้วมันเมื่อหรอก
แล้วก็ยังไม่ได้กินจังหน่อยก็สิป้อนข้าวน้องออยพี่น้อง กินข้าวกับ ตาเป็ด
ไปไม่ เห็นเงินนะเห็นมันเป็นนี่แล้ว บ่กินงองแล้ว นี่นาง
มาเด้อพี่น้อง
อ๋อโต๊ะกระชามใหญ่กินหยองแล้ว
จะนั่งไปจะนั่ง
กินข้าวกินข้าว
โอ้ย
ฮะ เดียวเรา
ฮะ
เนาะบ่
จำแหละปั้นเอาบ่มัน
บ่แม่น
เอาไว้กินแม่ข้าว
เอาน้ำใส่กระชามขึ้นไปก็เหยียบหยอง
นี่ ติดหน่อยก็ยัง
นะยัง
มันแหงต้อง
นะแกทำไม
มันหือ
แล้วก็ต้มเป็ดนี่ก็เป็นลาบเลือดเนาะพี่น้อง
แล้วกูบอกขาย
เดี๋ยวพริก
เดี๋ยวแรกตำมาเลย
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องเป็นข้าวค่ำเนาะบ่แม่นข้าวเที่ยง
เขาขันไปขันมา
เลย
เขาบายเขาบาย
ส่งไอออย กินข้าวกับยัง ฮะ ว่าหรือไหม กินไก่หมูแมนกินเป็ด แซ่บบ่ เอ้ย แซ่บนะ
หนา
เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้อาจจะบ่มีหยังหลายเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสาวก้อยในเด้อพี่น้อง ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวก้อยห้วยยางสำบายดี